ดีเราไปนู่นแล้ว
กลางกลาง
ไอ้เหี้ยวาดพลาดอ่ะ
ไอ้เหี้ยปากหวาดมึงยังปากว่า
ป้อมป้อม
อย่าเข้าไปอย่างนั้น
อาริยาตัวแม่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โดนใบอันตีว่ะเพื่อน
โอ้ยคือ โดนน่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เชี่ยติดอันติ
ฟรีฟรี
เออ
กูเปิดเผยเปล่า
สวยจริงโคตรสวยเลย
สวยเฮียเฮีย
ไอ้เหี้ยกูว่ามันนอกจาก
นี่ขนาดนี่ขนาดในป้อมนะ
กูเปิดเผยเนาะ
ไม่เอาอย่าเข้าอย่างนั้น
ไม่เอา
ไม่ไม่กูออกมานอกแรงแล้วไม่ใช่เหรอมันมึงโดนอ่ะ
ไม่เอาอย่าเข้าอย่างงั้น
ไม่มึงเห็นมึงเห็นมันดูป่ะ
โดนฮุกเลย จบแล้วนะโย
ไกล
จบได้เลย
ไกลด้วยไอ้เหี้ย
ฆ่าตัวตายเลยฆ่าตัวตายเลย
เฮ้ยสองคนเหมือนกันเนี่ย
เพิ่มความมัน จำช็อตไดอาน่าได้ดีเลย
เราต้องการความหวังจากมึงใช่ไหม
ตีไว้เหลืออีกหน่อยนึงแล้วเข้าไปฆ่าตัวตายเร็ว
วิกตอรี่